ภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่สิบเอ็ด ช้างน้อยน่ารัก
รู้จักคำนำเรื่อง ยก ฆ้อง ไม้ตีฆ้อง ม้วนเสื่อ ม้วนงวง ปรบมือ ปี นี้ นำ ถือ รอ งาน อาย จุ่ม แรก แห่ง เลี้ยง จัด ส่ง คว้า พลาด เพลง ตรง โมง แปรง แต่งตัว ระบายสี ขอบคุณ นักท่องเที่ยว พวงมาลัย ดารา แสนรู้ สุดท้าย สุดแรง น่ารัก ถังสี ลำดับ ต้อนรับ สวยงาม ประธาน จังหวะ จังหวัด จริงๆ แสดง สัญญาณ รายการ จัดระเบียบ ช้างน้อยน่ารัก ทุกปี หมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้ จะนำช้างไปแสดง ที่จังหวัด เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ปีนี้เป็นปีแรก ที่ใบโบกและใบบัว จะแสดงกับภูผา ทั้งเด็กและลูกช้าง แต่งตัวสวยงาม เมื่อได้เวลา ภูผาเดินนำหน้าออกมา ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวถือพวงมาลัย ทั้งหมดเดินตรงไปที่ประธาน ใบโบกส่งไม้ตีฆ้อง ประธานรับไปตีฆ้องเปิดงาน เสียงฆ้องดังโหม่งโหม่ง ใบบัวส่งพวงมาลัย เพื่อขอบคุณประธาน คนดูปรบมือชอบใจ มีช้างตัวใหญ่ๆ หลายเชือก รออยู่กลางสนาม เมื่อเสียงเพลงดัง ควาญให้สัญญาณช้าง จัดระเบียบ จูงหางกันตามลำดับ ใบโบกใบบัว วิ่งสุดแรง เพื่อไปต่อแถวให้ทัน ใบโบกแกว่งงวง ที่จับหางช้างตัวหน้า ตามจังหวะเพลง ใบบัวก็แกว่งงวง ที่จับหางของใบโบกเหมือนกัน น่ารัก น่ารักมาก ช้างน้อยน่ารัก ลูกช้างน่ารัก ได้แสดงอีกครั้ง รายการสุดท้าย ช้างน้อยระบายสี ภูผาส่งแปรงให้ใบโบก แต่ใบโบกจับพลาด คว้ามือภูผาจุ่มลงถังสี ยกขึ้นแล้วระบาย ระบาย ใบโบกโยกตัว ม้วนงวงใส่ปาก โบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก อายจัง อายจัง คนดูปรบมือ หัวเราะ ร้องเรียกใบโบก ใบบัว ดาราแสนรู้ ช้างน้อยน่ารัก น่ารักจริงๆ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านผันวรรณยุกต์ คาค่าค้า ชีชี่ชี้ ทูทู่ทู แทแท่แท้ โมโม่โม้ มือมื่อมื้อ เชือเชื่อเชื้อ รัวรั่วรั้ว พอพ่อพ้อ คำค่ำค้ำ ไมไม่ไม้ เลียเลี่ยเลี้ย เลาเล่าเล้า อ่านสะกดคำ งาม งองูสระอามอม้า งออามองาม ยิ้ม ยอยักษ์สระอิ มอม้าไม้โท ยออิมอยิม ไม้โทยิ้ม อาย ออ่างสระอายอยักษ์ ออายออาย น้อย นอหนูสระออยอยักษ์ไม้โท นออยอนอย ไม้โทน้อย ข้าว ขอไข่สระอาวอแหวนไม้โท ขออาวอขาว ไม้โทข้าว เที่ยว ทอทหารสระเอียวอแหวนไม่เอกสระเอียวอแหวนไม่เอก ทอเอียวอเทียว ไม้เอกเที่ยว ฝึกอ่าน เขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กม งาม ตาม ห้าม ริม รุม แถม ก้ามกราม สามมุม นุ่มนิ่ม ยิ้มแย้ม ฝึกอ่าน เขียนคำที่มีตัวสะกดแม่เกย อาย หาย พลาย เลื้อย เคย โกย กล้วยอ้อย ห้อยท้าย หลายร้อย คอยช่วย ฝึกอ่าน เขียนคำที่มีตัวสะกดแม่เกิว ขาว ข้าว หิว นิ้ว แถว เลี้ยว เที่ยวแล้ว แวววาว ยาวเรียว เกี่ยวข้าว ฝึกอ่าน เขียนประโยค ช้างน้อยเข้าแถว ใบโบกตีฆ้องเสียงดัง ช้างน้อยระบายสีสวยงาม ผู้ชมปรบมือหัวเราะชอบใจ ใบบัวส่งพวงมาลัยให้ประธาน เราจะมาเรียนรู้นะคะเรื่องสัญลักษณ์เครื่องหมายและสัญญาณต่างๆนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ อันนี้อันแรกนะคะเด็กๆที่เวลาเราไปไหนนะคะ ในเมืองนะคะที่มีการสัญจรมีรถเยอะๆจำเป็นจะต้องมีสัญญาณนี้นะคะ เรียกว่าสัญญาณไฟจราจร สีแดง ให้รถหยุด สีเหลือง ให้รถเตรียมหยุด สีเขียว ให้รถไปได้ เครื่องหมายต่อไปค่ะนักเรียน ทางม้าลาย แสดงพื้นที่ ให้คนเดินข้ามถนน เครื่องหมายต่อไปค่ะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายห้ามเข้า แสดงว่าห้ามเข้า ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือสัญลักษณ์ของสุขา แสดงห้องน้ำหญิง และห้องน้ำชาย ต่อไปค่ะ เห็นรูปไฟไหมคะ แล้วก็เห็นรูปคนวิ่งหนีใช่ไหม สัญลักษณ์ สัญลักษณ์นี้เรียกว่าสัญลักษณ์ทางหนีไฟ แสดงทางออก เมื่อมีเหตุอันตราย ต่อไปค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้ลิฟต์ แสดงจุดที่มีห้องเล็กๆ เคลื่อนที่ด้วยพลังพลังไฟฟ้า สำหรับนำคนหรือของขึ้นลง โทรศัพท์ แสดงจุดที่มีโทรศัพท์ติดต่อ ถ้าเด็กๆเจอสัญลักษณ์นี้ สัญลักษณ์นี้เรียกว่า สัญลักษณ์ไฟฟ้าแรงสูง แสดงเขตที่มีไฟฟ้า แรงสูง และเป็นอันตราย ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะ เด็กๆจะเห็นเกี่ยวกับที่อยู่กับจำพวกยาอันตรายนะคะ จำพวกยาฆ่าแมลงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สัญลักษณ์นี้เรียกว่า ยาอันตราย ยาแผนปัจจุบัน ที่มีอันตราย สูงกว่ายาสามัญ ประจำบ้าน การใช้ยานี้ ต้องการการดูแลจากแพทย์ หรือเภสัชกร อ่านคล่องร้องเล่น อายจัง อายจัง ใบโบกใบบัว แต่งตัวสวยสวย ภูผาไปด้วย ร่วมงานหรรษา ใบโบกส่งไม้ ประธานรับมา เพราะได้เวลา ตีฆ้องนำทาง พอเสียงเพลงดัง ช้างต่างจัดแถว ช้างน้อยแน่แน่ว วิ่งสุดแรงช้าง เดินตามกันไป ใช้งวงจับหาง ชวนกันเหยาะย่าง ตามจังหวะเพลง รายการสุดท้าย ช้างระบายสี ใบโบกเร็วรี่ แสดงความเก่ง ภูผาส่งแปรง ใบโบกแสดงเอง จับมือละเลง ภูผาจังงัง คนดูชอบใจ ช้างน้อยแสนรู้ ใบบัวโบกหู อายจัง อายจัง